สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความสำเร็จอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ กับวันนี้ 3 ตัวเลือกเช่นเคยนะ ก็ให้ทุกคนมองไพ่ดูก่อนนะ แล้วก็เพ่งพิจารณานะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีความตั้งใจนะคะ รอคอยอะไรกันอยู่ก็ขอให้อธิษฐานแล้วก็เลือกกันเลยนะคะ จะได้รู้ว่าความสำเร็จอะไรที่มันกำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้ค่ะ มาดูกัน ตัวเลือกที่1นะคะ ไพ่สีฟ้า ตัวเลือกที่2 ไพ่สีเหลือง แล้วก็ตัวเลือกที่3 เป็นไพ่สีม่วงนะคะ ฟ้าเหลืองและม่วงนะคะ เราจะชอบใช้ไพ่สำรับนี้เนาะในการให้เลือกกอง เพราะเรารู้สึกว่าสีสันมันสดใสและภาพมันก็จดจำได้ง่ายนะคะ มันก็จะ เลือกง่ายขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะเลือกกันได้แล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บให้กองที่2ที่3ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกที่1กันค่ะ วันนี้แม่หมอเลือกสีม่วงแล้วกันนะคะ ความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้ ไปดูตัวเลือกที่1กันค่ะ สีฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้ลองไม่เปิดพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าจะลอง เปิดเป็นความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้3แถวเลยนะคะ แล้วก็แถวที่4เราจะเปิดเป็นคำแนะนำจากไพ่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันก็อาจจะแบบมีความสำเร็จหลากหลายที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot กันด้วย แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนที่คอยคอมเมนต์ คอยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ 1เหรียญนะคะ ความสำเร็จของเพื่อนๆกองที่1 5 ดาบ Judgment 7 เหรียญ Hierophant นะคะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่1นี้นะคะ มองว่าใครที่รอเงินอยู่นะคะ เงินก้อนนะคะ มีโอกาสจะได้รับนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้า ค่าอะไรต่างๆนะคะ ที่มันเป็นเงินก้อนนะคะ ก็คือจะมีโอกาสได้นะคะ หรือรอลูกหนี้เอาเงินมาคืนก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็คนที่เคยมีปากเสียงกับ เพื่อนๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เข้าใจกันหรืออะไรอย่างเงี้ย พอระยะเวลาผ่านไปห่างหายไปนะคะ มันก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกนึกคิดที่คิดถึงกันนะคะ มีความมีเหตุมีผลต่อกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการที่จะใช้เหตุผลต่อกันมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะ เขาก็อาจจะไปเจอเรื่องราวหรืออะไรที่มัน ตรงกับเรื่องที่เขาเคยมีปัญหากับคุณเนี่ยมันเหมือน ทำให้เขาว่าย้อนกลับไปคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วว่าเขาไม่ควรแสดงอะไรแบบนี้กับคุณเลยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะคะว่า ในเมื่อชีวิตคนเรามันก็สั้นนักไม่ควรมาจะแสดงปฏิกิริยาหรืออะไรที่ไม่ดีต่อกันนะคะ บางคนนะคะมันยังมีอีกบางกรณีคนที่ อยาก เก็บเงินนะคะแล้วก็อยากจะไปเรียนต่อหรือว่าไปศึกษาต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมองว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะแต่ว่ามันก็ อาจจะต้องใช้เงินในบางส่วนนะคะเพื่อที่จะไปต่อนะคะแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ คุณสำเร็จนะคะคนที่รอคอยนะคะการที่จะเรียนจบนะคะก็มองว่าคุณเรียนจบสอบผ่านนะคะ มาดูต่อค่ะความสำเร็จอะไรอีกคะที่คุณจะได้ เจอเร็วๆนี้ Magician นะคะ Page of Cups ความสำเร็จนี่คนหนึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเจออย่างเดียวนะคะบางคนอาจจะพูดมา10อย่างเนี่ยอาจจะได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะQueen of Cups Chariot นะคะ ใครนะคะที่อยากพัฒนาตัวเองอยู่นะคะตอนนี้คุณจะสามารถ ได้เจอคนที่เก่งกว่าฉลาดกว่านะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะในเรื่องให้ความรู้นะคะให้สิ่งต่างๆที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะโดยคุณเองนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องหวาดระแวงนะคะสิ่งที่เขาบอกคุณสิ่งที่เขาแนะนำคุณสิ่งที่เขาสอนคุณมันคือสิ่งดีๆนะคะเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกมาจากจิตใจนะคะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะเพียงแค่คุณเปิดใจนะคะไว้ใจคนอื่นบ้างนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย ได้พัฒนาไปอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็สร้างความ เขาเรียกว่ายังไงอะสร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมานะคะจะทำให้คนนับหน้าถือตามากขึ้นนะคะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเก่งมากขึ้นเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ใครนะคะที่รอ เลื่อนตำแหน่งอยู่นะคะหรืออยากจะเดินทางเร็วๆนี้มองว่าคุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะรวมไปถึงได้ยศได้ตำแหน่งเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็บางคนได้งานเพิ่มด้วยนะจ๊ะ เงินยังไม่ขึ้นนะแต่งานเพิ่มแน่ๆ <laughs> ก็อาจจะได้งานนะคะแล้วก็ได้รับความไว้ใจมากขึ้นนะคะจากหัวหน้าแต่ว่าเงินอาจจะยังไม่มานะจ๊ะ <laughs> มาดูกันต่อค่ะว่าความสำเร็จอะไรกันอีกนะคะที่เพื่อนๆกองที่1จะได้เจอในเร็วๆนี้ค่ะมาดูกัน King of Swords Ace of Cups The Fool 10 ไม้เท้า 3 ไม้เท้านะคะ เราว่าใกล้แล้วแหละ เราใกล้แล้ว หมายถึงว่าประเทศไทยอ่ะ น่าจะอีกไม่นานนะ เรามองว่า นี่เดือนอะไรอ่ะ พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา เรามองว่ากันยาตุลา น่าจะเริ่มแบบ เดินทางได้นะคะ เริ่มแบบ ท่องเที่ยวได้ แต่ไม่ถึงกับเหมือนเดิม แต่ไปได้บ้างนะคะ แล้วก็ มองว่าใครที่อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากผจญภัยนะคะ มีโอกาสได้ทำ แล้วก็ใครนะคะที่อยากได้ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตก็มองว่ามีโอกาสด้วยนะคะ คนที่รอนะคะ ความสำเร็จอยู่นะคะ มองว่าคุณจะได้รับมันนะ ผู้ใหญ่นะคะ ในหน้าที่การงานหรือในครอบครัวหรือใครก็ช่างที่เป็นผู้ใหญ่คุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะตัดสินมองคุณอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้มันจะมีการที่เขามองคุณเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เขามองว่าคุณ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่ มีความสุขในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีอนาคตอันไกลนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆให้คุณ อยากจะช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณเนี่ย มีอิสระทางด้านการเงินนะคะ การงานหรืออะไรแบบนี้นะ ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ เพื่อนๆกองนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาดูนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆกองนี้บ้าง ขอคำแนะนำจากไพ่ให้เพื่อนกองที่1หน่อยค่ะ 5ถ้วยนะคะ The Star Devil 9ดาบ 4เหรียญ ไพ่อยากจะแนะนำว่า ขอให้คุณนะคะ จงเป็นคนที่ สดใสอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง พัฒนาเรียนรู้อยู่เสมอ อย่าเป็นคนที่ขี้น้อยนะคะ อย่าเป็นคนคิดมาก อย่าเป็นคนคิดเยอะ อย่าเป็นคนที่เครียด อย่าเป็นคนที่ปิดตัวเอง แล้วก็อย่าเป็นคนที่หลงตัวเองนะคะ บางคนบางกรณีเนาะ มีคน support มาก ก็เหมือนแบบเอาละฉันมีคน back up ดีนะคะ หลงตัวเองนะคะ ว่าตัวเองโดดเด่นกว่าใคร สูงกว่าใคร เหนือกว่าใคร แต่จริงๆแล้วอะ สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะไม่มีใครสนใจชีวิตคุณเลยก็ได้ คุณคิดเองเออเองอยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณอย่าหลงระเริงในความสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นนะคะ จง คิดแค่ว่า เขาเรียกอะไรความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนนะคะวันนี้มีพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะก็มีความระมัดระวังในชีวิตนะคะมีความรอบคอบในการดำเนินชีวิตแล้วก็อย่า ตัดสินใจอะไรโดยที่ ไม่ใช้สตินะคะเพราะว่าการตัดสินใจแบบไม่ใช้สติมันจะทำให้คุณรู้สึก เสียใจภายหลังแล้วก็สิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ค่ะเย้ เรารู้สึกว่าเวลาเราอ่านไพ่ <laughs> เหมือนเราเทศนาเก่งไหมคือ ชอบไปวัดเนาะถือศีล8บ่อยอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะอาจจะบ่นเก่งอะคอมเมนต์บอกเราได้นะเพื่อนบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่2กันค่ะสำหรับ อะไรสิ่งดีๆอะไรนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะอันนี้กองที่2จ้ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot กันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนคนเดิมนะคะที่คอยฟังเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะแล้วก็ใครนะคะที่อยากได้ความรู้อยากปรึกษาเรื่องประกันนะคะอยุธยาอาริอันนะคะ ทักมาถามแม่หมอได้นะทักมาดูไพ่ได้ทักมาถามเรื่องประกันก็ได้นะจ๊ะพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาค่ะ มาดูกันจ้ะว่า เพื่อนๆกองเนี้ย อะไรที่เพื่อนๆจะได้พบ เร็วๆนี้นะคะความสำเร็จอะไรที่เราคอยเป็นเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนๆจะได้พบอะไรกันบ้าง มาเลยจ้า King of Cups The World 10ถ้วย Tower ไม่ใบนี้อยากออก7ถ้วยนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้พบในเร็วๆนี้นะคะมองว่าบางคนนะคะบางกรณีก็จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะมีคอมมิตเมนต์ในเรื่องของความรักนะคะอาจจะถึงขั้นแต่งงานนะคะอยู่กินด้วยกันนะคะมีลูกด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะคะมันเป็นการ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะกับสถานการณ์นี้นะคะบางคนนะคะอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนไม่คาดฝันมาก่อนด้วยนะคะว่าเพื่อนๆจะมีราชรถมาเกยแบบนี้เนาะมาถึงก็แบบว่า ถูกสเปคมากถูกใจมากแล้วก็คอมิกที่จะเป็นครอบครัวกันเลยนะคะหรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนเดิมๆของคุณคนในอดีตของคุณที่มันมีการเล็งๆกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เพียงแค่ว่าเขาอะ ตัดสินใจแน่แท้แล้วว่าอยากจะให้สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันเขาอาจจะรู้สึกว่าความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปทุกวันวันนี้เราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเราก็เลยแสดงจุดตรงนั้นออกมา แล้วนะคะ บางคู่บางกรณีนะคะ บางคนเท่านั้นนะคะ อาจจะมีการแบบ convert กันเกิดขึ้นได้นะคะ แค่นี้เลย อันไหนไม่ดีเราจะทายแค่นี้ เพราะเรารู้สึกว่า คนที่เข้ามาฟังกองนี้เราอยากให้ได้รับพลังงานดีๆมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอะไรอีกนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองนี้ ข่าวดีอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองนี้ได้อีกค่ะ มาดูกัน Queen of Swords Judgment 1ไม้เท้า Knight of Swords 6ไม้เท้านะคะ จะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่เพิ่มเข้ามาโปรเจกต์ใหม่นะคะ มันมาจากโชคชะตาของคุณนะคะ มาจากการแนะนำของผู้ใหญ่นะคะ มีการช่วยเหลือของคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ มีอิทธิพลมากกว่าคุณ บางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ จากเป็นจ่าเป็น นายร้อยอะไรอย่างเงี้ย จากนายร้อยเป็นนายพันอะไรประมาณนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่จะปรับไปทางนั้นนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีโอกาสที่จะเลิกลากันไปนะคะ บางคู่บางกรณีนะมีโอกาสที่จะหวนกลับมาหากันอีกนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่รอคนมาจีบนะคะ เราก็มองว่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็เข้ามาขายขนมจีบให้เพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่2อีกบ้าง รู้สึกคอแห้ง หิวน้ำ จ้ะ Queen of Wands 9ไม้เท้า 6ไม้ดาบ 6ไม้ดาบ 6ดาบ 2ดาบ โอ้ย 7ไม้เท้านะคะ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เรามองว่า ความมั่นคงที่มันมีอยู่ในชีวิตคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานนะคะ มองว่าถ้าคุณไม่คิดมากจนเกินไปนะคะ คุณจะสามารถหาทางออกให้กับมันได้นะคะ บางครั้งมันจะต้องมีเรื่องที่มันวุ่นวายใจคุณ กวนใจคุณนะคะ เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถแก้ไขได้นะคะ ตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็สามารถทำมันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าคุณเองนะคะ ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะต้อง ลงแรงนะคะ ลงมือทำเพื่อที่จะแก้ไขมันให้ดีกว่าเดิมนะคะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้แน่นอนนะคะ คุณทำได้มันสำเร็จ แต่คุณจะต้องลงมือลงแรงนะคะ แล้วก็คิดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในการที่จะทำมัน ในการที่จะ ตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆกองที่2บ้าง เราจะสปีดนิดนึงนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำมาก น้ำอยู่ไหนไม่รู้ 2เหรียญค่ะ Magician Emperor 9ถ้วย 7ถ้วย ไพ่อยากจะแนะนำว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวนะคะ รู้ทุกอย่าง รู้ลึกรู้จริงนะคะ คุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างแฮปปี้ ไม่ว่าโลกจะเจอโควิด โลกจะเจอ โคอื่นอะไรเงี้ย คุณก็สามารถอยู่ได้นะคะ คุณยังมีความสุขในชีวิตคุณนะคะ มีความมั่นคงในกิจการที่คุณมีนะคะ มีความ สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่เวอร์วายอยู่ตลอดเวลานะ เป็นคนที่เหมือนแบบมีเรื่องให้ทำเยอะแยะนะคะ มีคนนับหน้าถือตาเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นความสามารถของคุณ ความรอบรู้ของคุณนะคะ จะสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปได้ แล้วก็ความเป็น คนที่สตรองของคุณ แข็งแรง เข้มแข็ง รักตัวเอง รักในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองของคุณอ่ะ มันจะทำให้ ทุกอย่างผ่านไปได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมไปถึง ไพ่ก็ยังจะบอกว่า คิดเขาเรียกว่าไง มีแผนสำรองหลายแผนได้ แต่อย่าเป็นคน ที่โลภจนเกินไปนะคะ ทำแค่ที่คุณทำไหวนะคะ อย่าทำให้มันล้นมือแล้วก็ เกิดปัญหาต่างๆตามมานะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้คุณก็ค่อนข้างมีมากอยู่แล้วนะ มั่นคงอยู่แล้ว แล้วคุณก็เก่งอยู่แล้วด้วย เพียงแต่ว่าอย่าทำอะไรให้มันล้นมือมากไปนะคะ มันจะ เกิดความเหนื่อยนะคะ แล้วก็เครียดแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2ก็ยินดีด้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกกองหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกองสุดท้ายกันค่ะว่ากองสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงไร ไพ่ใบสีม่วงนะคะ ใบนี้ใครเลือกใบนี้บ้างขอเสียงหน่อย แม่หมอเลือกสีนี้แหละ สีม่วง นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot ให้ด้วยจ้า แล้วก็ขอบคุณคนคนเดิมนะคะ ที่คอยฟังเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของไม่ใช่สิ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เจอข่าวดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างมาดูกัน สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ไปค่ะไป Death Hermit <laughs> อันนี้เขาเรียกข่าวดีเหรอคะ สองไม้เท้า Page of Cups Queen of Pentacles ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองนี้นะคะ ใครนะคะ ที่ขาดการติดต่อไปจากชีวิตคุณ เงียบใส่คุณ เนื่องจากว่าเขาอยู่ไกลคุณหรือว่าอะไรก็ช่างนะคะ คุณนะคะจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ เขาจะ ทักคุณมานะคะ หันมาหาคุณแล้วก็พยายามที่จะแสดงออกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ว่าเขาใส่ใจคุณสนใจคุณแล้วก็เห็นคุณค่าของคุณแล้วนะคะ จ้ะ ไปไหนมา หายไปไหนมา เงียบใส่เพื่ออะไร แล้วกลับมาเพื่ออะไรนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าอะไรดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆกองนี้อีก Justice The Moon King of Wands อัศวินไม้เท้า Hierophant นะคะ คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีคดีความ มีปากเสียง หรืออะไรก็ช่างที่ขึ้นลงขึ้นศาลกันอยู่นะคะ ใครที่คิดว่าจะแพ้แน่ๆนะคะ แล้วก็วิตกกังวลในเรื่องนี้นะคะ เรามองว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในการตัดสินคดีในครั้งนี้นะคะ จงเชื่อมั่นนะคะว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงนะคะ เพื่อนๆกองนี้ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่รอความมั่นคงก้าวหน้าทางการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ อาจจะได้ในเรื่องของ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินไหม เงินอยู่ไหน <laughs> เงินยังไม่เห็นนะเพื่อนๆ แต่เรามองว่ามันมีความก้าวหน้ามากขึ้น การก้าวหน้ามากขึ้นมันก็อาจจะรวมไปถึงคุณได้ตำแหน่งที่มันโตขึ้น การเงินเนี่ยมันก็คงจะตามมาเองแหละ มั่นคงขึ้นนะคะ ได้ โตในหน้าที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ได้ความที่ จากเมื่อก่อนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเด็กคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มองว่าคุณมีศักยภาพมากขึ้นนะ คุณสามารถทำอะไรที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นได้อีกนะคะ ได้ความรับบางคนได้ความยุติธรรมกลับมาด้วยนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแบบ ติ๊กกี้แต่ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่แบบนั้นละ คุณเป็นคนยุติธรรมนะคะ เป็นคน ที่เขาจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกว่าความสำเร็จอะไรที่เพื่อนกองนี้จะได้รับอีกคะ ขอดูหน่อยค่ะ ความสำเร็จอะไรที่เพื่อนกองนี้จะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ King of Cups Queen of Cups Knight of Cups Page of Wands Knight of Swords เราจะบอกว่าเราจะได้แต่ความ ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ไม่ได้เงินไม่ได้นะ โอ้ คือเพื่อนๆกองเนี้ยจะเป็นคนที่เหมือนใครๆก็นับหน้าถือตา ใครๆก็เชื่อใจ ใครๆก็ไว้ใจนะคะ แล้วก็เหมือนแบบทุกคนอะรักคุณห่วงคุณให้เกียรติคุณนะคะ แล้วก็ เขามองว่า ความเป็นตัวตนของคุณอะมันเด่นชัดมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคิดอะไรเนี่ยเขารู้ทันไปหมด เพราะว่าคุณอะเป็นคนเปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานหรืออะไรก็ช่างอะเขาเมตตาคุณนะคะ เขาเอ็นดูคุณในความที่เป็นตัวของตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คืออยากจะบอกว่า คนพวกนี้ เขารักคุณ เขาเห็นใจคุณนะคะ เขาอยากจะช่วยเหลือคุณ เขาเมตตาคุณนั่นแหละ ถ้าเมตตาแล้วนะคะ ก็ ช่วยเหลือเรื่องอื่นด้วยนะคะ <laughs> นี่คือข่าวดีที่เพื่อนๆกล่องนี้จะได้รับบอกเลยเปิดมาตั้งกี่ใบอะ3 6 9 12 15 15 ใบอะแทบไม่มีไพ่เหรียญเลยอะสุดยอดมากอะงงไม่เคยเป็นแบบนี้หรอย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่ของเพื่อนๆกองนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันคะ4ถ้วย1เหรียญ9ดาบ6เหรียญ โลโลโรโร5ดาบ เหมือนคำแนะนำจากไพ่จะบอกว่า ไม่อยากให้คุณเครียดในเรื่องของการเงินมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า สิ่งที่คุณคิดอะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณตามหาอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่คุณมองหาอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันถูกอกถูกใจคุณนะคะ มันอาจจะมีอะไร ดีๆเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณอาจจะไม่ถูกใจแล้วคุณก็เครียดในเรื่องของเกี่ยวกับการงานการเงินอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ถามว่าสุดท้ายคุณเลือกไหมคุณก็เลือกได้นะเลือกสิ่งที่คุณพอใจถึงแม้มันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ตามแต่เรามองว่าสิ่งที่คุณ ตัดสินใจแล้วอ่ะมัน เป็นสิ่งที่ถูกใจสำหรับคุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่า โอกาสอะไรจะเข้ามาอยากให้คุณคิดดีๆนะคะเลือกในสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่าสงสาร อย่าเครียดในสิ่งที่มันเป็นสิ่งสงสารมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะสมมติว่าคุณมีคนรัก2คนคุณต้องเลือกคนที่คุณรักไม่ใช่เลือกคนที่คุณสงสารนะคะอะไรประมาณนี้หรือถ้ามันมีข้อเสนอดีๆอะไรเข้ามาให้คุณก็อยากให้คุณเลือกในสิ่งที่มัน เป็นไปได้อย่าเลือกในสิ่งที่มันเหมือนแบบทำการกุศลประมาณเนี้ย จบปิ๊งอย่าเลือกที่เป็นการกุศลเลือกในสิ่งที่มันจะทำให้คุณเนี่ยลืมตาอ้าปากได้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3ก็ ยินดีด้วยเอาใจช่วยนะคะตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็เจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ